วันนี้ลูกค้ามาดูเครื่องอะไรสามแปดศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ปัญหาของท่านก็คือเครื่องเดิมเครื่องอะไร
สามสี่สี่
เป็นไง พังมากี่รอบแล้ว
พัง สองรอบนะ
พังมาสองรอบถ้าซ่อมรอบนี้จะเป็นรอบที่สามแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองเปลี่ยนเป็นเครื่องสามแปดศูนย์ P11
ครับ
จริงๆแล้วนะเครื่อง สามซีซี กับ สามแปดศูนย์เนี่ยมันดีทั้งคู่แหละ สามซีซี อ่ะมันประหยัดน้ำมัน
อืม
แต่ปัญหาเขาคือว่า ถ้าใครใช้เครื่อง สามซีซี เคยเปิดฝาครอบวาล์วดูเนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แม่งเพียบเลยอะ
ครับ
พออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเยอะโอกาสที่มันจะเสียเนี่ยมันก็เยอะตามไปด้วย ตรงกันข้ามไอ้เครื่อง P11 สามแปดศูนย์เนี่ย มันไม่ค่อยมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องเอาง่ายๆนะช็อคเบรกอะ สามแปดศูนย์
อ่า
มันใช้กระบอกไฮดรอลิกรุ่นเดิมๆเลยเป็นปีกผีเสื้อปิดเปิด
อ่า ครับ
แต่พอเป็น สามซีซี มันไม่มีช็อคเบรกนะเขาเรียกว่า
อ่า
retarder
อยู่ในเครื่อง
ใช่ผมรื้อเครื่องใหม่ๆผมก็สงสัยว่าทำไมอุปกรณ์มันเยอะแท้วันนี้ช่างมาน่ะ ผมกับช่างคิดเหมือนกัน
อืม
ถ้าซ่อม สามซีซี มันไม่จบเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนเครื่องเนี่ยลูกค้าอยากเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวสามแปดศูนย์ผมว่าน่าจะจบกว่า
ครับใช่พี่
ลูกค้าผมที่ ใช้ฮีโน่นะจะรู้เลยว่าสามแปดมันอึดถึกทนกว่า สามซีซี แต่ถ้าเรื่องกินน้ำมันค่อยๆว่ากันอีกเรื่องนะ
ใช่ใช่
จริงๆสามแปดเนี่ยจะว่าเขากินน้ำมันเยอะก็ไม่ได้เพราะแรงม้าเขาเยอะแต่บางชั่วโมงเนี่ยมันแบกไม่ได้
ใช่เรากินตามเราเหยียบแล้วครับ
<laughs> พอมันแบกไม่ได้มันก็เลย เหมือนจะกิน
<laughs> อืมสามสี่มันเข็นแรงด้วยเครื่องมันลุกตรงลูกสูบมันเล็ก
ครับ แต่ว่า สามซีซี เนี่ยมันก็จะดีที่ว่ามันประหยัดน้ำมันของเขา
ครับ
ลูกสูบเขา แทบจะเท่ากับตัว เจ โอ แปด
เท่าเลยเท่าเลย
เท่าเลยนะ
ครับ
สองร้อยหกสิบแรงม้า เจ โอ นะแต่พอมันเป็น
ครับครับ
สามซีซี มันเอาเทอร์โบเข้ามาช่วย
อืมใช่พี่
แรงอัดเขาก็มากขึ้นพอแรงอัดเขามากขึ้นเนี่ยพอรถมันเลยล้านกิโลไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ดูดีๆนะฝามักจะมีปัญหา
อืม
สามซีซี ที่มีปัญหาบ่อยๆคือฝาสูบเทอร์โบ อี จี อาร์
ติดบนนะหลักๆเลยครับ
สเต็ปมอเอ่อสเต็ปมอเตอร์กล่องค้างเครื่องใครที่ใช้ ตระกูล สามซีซี จะรู้ดีว่า <laughs> ต้องหาอะไรเก่งๆเลย ตรงกันข้ามกับ P11 สามแปด ไม่ค่อยจุกจิกครับ นี่คือเครื่อง ที่ ลูกค้าดูไว้ ทีนี้ช่าง ผมขออนุญาตแนะนำลูกค้าผมหน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยใช้ สามซีซี เพื่อบางทีเขามีปัญหาเหมือนที่เราเจอเนี่ย
อืม
ถ้า เอาไปลงแทนกับตัว สามซีซี อ่ะบล็อกเดียวกันคือเป็นฮีโน่วิกเตอร์เหมือนกันใช่ไหม
อ่าครับ
ถ้าเอาสามแปดไปลง แทน สามซีซี นะหลักๆที่จะต้อง แปลง
ก็ขยับแท่นเครื่องหน้าหน่อยเดียวข้างหลังลงเลย
ข้างหลังจะเท่ากันเพราะถ้าเป็นวิกเตอร์เนี่ยช่วงหลังมันจะมีเฟรมรับโค้งอยู่ใต้เครื่องนะ
ใช่ ใช่ ต้องเป็นรุ่นวิกเตอร์นะพี่ถ้าเอาของซีรีส์ไปลงมันจะรับคนละแบบกัน
อ่า ถ้าซีรีส์
ใช่มันจะ
แปลงเยอะกว่า
ใช่ครับมันต้อง มันอุ้มนี่มันเป็นเฟรมตัวอยู่อุ้ม
ครับ
ถ้าถ้าเป็นบล็อกวิกเตอร์ก็ง่ายเลยต้องเอาเป็น P11 วิกเตอร์
ครับ
มันจะแปลงง่าย
คือถ้ามันเป็นตระกูลวิกเตอร์ด้วยกันเนี่ย P สิบเอ็ด สามแปดกับ
ใช่
AO เก้า สาม ซี สี่ เนี่ยบล็อกเครื่องเขาใกล้เคียงกันมาก
ครับ ครับแท่งคงแท่งเครื่องก็ลงเลย
ฉะนั้น มันจะแปลงไม่เยอะ
ข้างหลังครับแปลงไม่เยอะ
ครับทีนี้ ที่จะต้องเปลี่ยนก็คือหนึ่งสายไฟ
สายไฟ
ตอนแรกคุยกับช่างเขาว่าจะจ้างคนไปวายสายผมก็แนะนำว่าในเมื่อเครื่องมันเป็นสเปคบ้านเราเนี่ยสายไฟในหัวเก๋ง เราสั่งศูนย์เลยสั่งศูนย์ไม่แพงครับชุดหมื่นกว่าบาท
อ่าครับ
เพราะ เราเอามาของศูนย์มาเป็นสเปคบ้านเราเสียบแจ็คใช้งานได้เลย
อืม
จะมีก็คือขยับแท่นเครื่องหน้า
ครับ แล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์ไม่เหมือน
ครับต้องแต่หม้อน้ำใช้ของเดิมได้
ได้ได้หม้อน้ำหม้อน้ำเดิมลงอยู่ครับ
เออ เดี๋ยวแต่ว่าถ้าเอาไปเนี่ยอุปกรณ์มันต้องเอาไปครบอินเตอร์ท่อยาง
ครับ
ท่อยางที่ว่าจากกรองอากาศมาเข้าเทอร์โบเพราะว่า
อ่าครับ
สามซีซีกับสามแปดศูนย์มันคนละตำแหน่งกัน
อ่าใช่
นะ
คนละแบบแล้วก็จุดนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์มันแอร์โฟแล้วมันด้านสี่ครับ
ครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางบางบางท่านไปเอาเครื่องเก่าญี่ปุ่นมาถ้าเอาเครื่องเก่าญี่ปุ่นมานะครับมันก็ได้แต่ว่าอุปกรณ์เซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะคนละสเปคกับรถบ้านเรา
ครับ
มันต้องหามาให้ครบจริงๆเพราะถ้าได้มาไม่ครบบางครั้งประกอบเข้าไปแล้วเนี่ย เซ็นเซอร์ขาดตัวเดียวรถก็ไม่มีกำลังแล้วครับผมเจอบ่อยๆลูกค้าทำเสร็จแล้วรถวิ่งไม่มีกำลังโหแก้ไขยากมากนะครับ เดี๋ยววันไหน อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่แม่กลองครับ
แม่กลองเลยใช่ไหม
ครับ
วันไหนประกอบผมขออนุญาตไปทำคลิปนะ
ได้ได้ได้ครับ
บางครั้งเวลาเจอคนที่เขามีปัญหาอย่างเงี้ยได้เป็นแนวทางเป็นทางเลือกให้เขา
ครับครับ